ก่อนจะไปดูตัวอย่างซีซั่น2ผมขอเท้าความซีซั่นแรกย่อๆให้ทุกคนฟังก่อนนะครับเพื่อทวนความจำกันหน่อยกู้เงินจากเราไป25ล้านบาทซึ่งต้องชำระเป็น200%ของราคากู้ครับ ว่าาาทงุจะะํรหล,ลังจากจบซีซั่นแรกวินเดียเกมก็จัดการใช้หนี้ของตัวเองหมดแล้วมีทางรอดแล้วว่าจากการเข้าไปหาซิแตกกับวัดพวงมาลาแล้วก็ได้หลุดพ้นจากคดีฟอกเงินซึ่งคนที่ช่วยก็คือสอจอเอซึ่งตอนจบซีซั่นแรกเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีมือวางอยู่บนโต๊ะอาหารด้วยซึ่งนั่นมันก็คือมือของนัทซึ่งวินเดียเกมเนี่ยก็โดนสอจอเอบีบบังคับให้มาบริหารวัดประจําจังหวัดโดยแบบไม่มีทางเลือกถ้าพวกเขาปฏิเสธก็เหมือนการปฏิเสธการมีชีวิต ซึ่งผมเดาๆเอาว่าถ้าพวกเขาไม่ทําก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละแล้วเราก็มารู้ว่าพระเอกชัยเนี่ยรู้เห็นเปลี่ยนใจกันทุกอย่างส่วนพระนนท์ก็ได้ออกจากวัดไปหลังจากที่รู้ว่าโดนหลอกใช้และก็หลงมักอีเดียน้ำ <c oughs> เออส่วนเดียวก็เก็บข้าวของรอเตรียมไปต่างประเทศแล้วเกมเนี่ยเขาก็ได้กลับมาที่บ้านที่บ้านของเขาก็ผิดหวังในตัวเขาแล้วก็ถูกครอบครัวประนามแล้วก็วินถ้าวินอยากรู้เรื่องของพ่อเขาที่หายตัวไป <c oughs> ก็คงต้องเป็นสายให้พี่ตำรวจ <c oughs> ที่ต้องแอบแฝงในธุรกิจมืดของสจอ,อีและนี่ก็คือเรื่องราวข้าวของ ถ้าใครฟังจบผมก็ขอคนละไลค์คนละซับนะครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ